แล้วการแสดงต่อไปเป็นการแสดงอะไรเหรอคะ
อันนี้นะครับเป็นการแสดงแบบต้องเก็บไว้ต้องเก็บไว้แต่ว่าบอกเลยว่าตะการตาแน่นอนครับ มากับชื่อ Fight and Flow นะครับผม
เป็นการแสดงของน้องๆในชั้นไหนคะ
ชั้นป ห้า ครับ
แล้วฝึกซ้อมการแสดงโดยใครคะ
คุณครูรัตนาแสนดำครับผม มากับจำนวนนักแสดงทั้งหมด สิบหก คนด้วยกัน
พูดเลยพูดเลย
เอาล่ะครับ Lady and gentlemen, are you ready? Let the show begin.
โอ้โห พูดอังกฤษมาขนาดนี้ พี่เด็กศิลป์จีนจะยอมได้ไงคะ如果大家准备好了，我们一起看这个表演吧。เออช่างแม่ง
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวันสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเขิน ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ดยังเด็ดสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้าสวยกว่านี้จะมีอีกไหมอ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่าไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่าแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ตัวจริงไม่ตรงปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือคนอื่นสวยได้แอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไผสิว่าบ้านนอกกะสร้างเฮาขึ้นชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไผบุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ อะตัวแม่สยาง สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ตอนนี้เราก็ผ่านการแสดงมาเกือบครึ่งทางแล้วนะคะครูเฟิร์น
ใช่ค่ะ
ค่ะ